9 30 11 12
ผ้าดิบเนาะ
ฝุ่นละออง
3 4 3 6 35ว่ะ
แล้วก็ ไปบำบัดไหมแก
สวัสดีวันอังคารนะครับ
มึงยังไม่เลิกถ่าย
วันนี้เนี่ย
แลบ
ผมไป งานเผาศพพ่อเพื่อนมานะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายมา
ก่อน น้ำ
วันนี้ก็กลับมาที่งานกลับมาที่มอ
เข้า
ก็ มาทำงาน มันเป็นงานเกี่ยวกับ
วันนี้ของมันไม่ต้องถ่าย
ไอโซครับไอพวกนโยบายสิ่งแวดล้อมพวกนี้ฮะ
ไอ้ตี้
ไม่ใช่
นี่ก็หน้าเดิมๆฮะ
มึงอะ
หน้าเดิม
EIA หรือเปล่า
นี่ก็หน้าเดิมๆฮะนี่ก็หน้าเดิม นี่ก็หน้าเดิมครับ นี่ก็หน้าใหม่หน่อยไม่ค่อยเห็น คนนี้ครับหน้าใหม่ฮะ
เออตีหัว
ก็เดี๋ยวจะทำงานไปเรื่อยๆครับไม่รู้ครับว่าจะเสร็จกี่โมง
ขากู
ก็
พิมพ์หมดเลยเหรอ
ทำงานไปเรื่อยๆครับ
รวม
น่าเบื่อมาก ตอนนี้เวลาประมาณ4 ทุ่มตรงนะทุกคนเนี่ยก็กำลังขมักเขม้นในการทำงานนะฮะ นี่ สมหัวกันใหญ่เลย
ปีนี้มัน58เลย
เฮ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จก็ไม่รู้นะ
แล้ววันที่ไม่มาทำอ่ะไม่
อยากกลับไปอาบน้ำแล้วนะฮะตอนนี้
เห็นใจคนไม่มีแฟนบ้างก็ไม่ได้
หลายงานตอนแรก
นี่อะไรของมันวะเนี่ย
มีมอสด้วยเว้ย
แล้วคือมันก็
ไม่ได้
เนี่ยก็หาแล้วก็
เป็นคนร้องเรียน
เป็นไงฮะทำงานดึกๆอีกแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
นี่ว่าสัมมนา
พอไปก็ไม่ใช่อีกเลยนะ
นี่งานกลุ่มนะเว้ย
เดี๋ยวเจอกันใหม่ปัญหาพิเศษนะคะ
แล้วพรุ่งนี้เราถาม
แล้วอันนี้เราก็ต้องไปส่ง ลงหวยไหม
คนเอาจริง แต่ไม่เป็นไรไม่ใช่หรอ
ข้อ requirement ผิดอะไร
โอ้ย
หนูควรทำยังไงคะอาจารย์
คืนนี้มาจากของ
ช่วยแจ้งแถลงไขทีเถอะ
เมอ กลับก่อนเลยเธอ
ตอนนี้ก็5 ทุ่มครึ่งแล้วฮะได้เวลาแยกย้ายทำงานทันทีผมไม่ได้ทำแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายอะไรคุยเล่นเกมอยู่เลย
บ๊ายบาย ผมก็นั่งดู Club Friday ครับตลอดเลยทำงานนิดเดียวเท่านั้นนะแต่คนอื่นเขาทำงานกันชั่วมากจริงๆฮะ
ชั่วมาก
ตอนนี้อยู่กับมินตา มินตามาทำอะไร มาทำอะไร
เกม
มินตามาเล่นเกมเป็นเพื่อนนะ
ใช่
แล้วก็ตอนนี้ทุกคนก็แยกย้ายกันหมดแล้ว โอเคครับเดี๋ยวผมก็
ไปนอนไปนอน
เดินทางอาบน้ำกลับไปที่ห้องนะอาบน้ำนะครับตัวเหนียวสวยๆวันนี้
เหรอ
ไม่ไหวแล้วร้อนมากง่วงนอนมากด้วย ก็ กลับมาที่ห้องนะครับ วันนี้เป็นวันทำงานกลุ่ม ซึ่งงานเนี่ยมันเกี่ยวกับ ISO 14001 ครับ เป็นกฎหมายใหม่ ของโรงงาน ที่ คล้ายๆกับ ISO 9001 พวกนี้ครับ ที่เขาโพสต์กันลงบริษัทว่ามีสิ่งแวดล้อมอย่างนี้อย่างนี้ อันนี้เป็นกฎหมายใหม่อาจารย์ก็เลยให้พวกผมเนี่ยรวมกลุ่มกันทำนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากครับทำงานปกติทั่วไป เดี๋ยววันนี้ผมก็เหนื่อยมากนะฮะ ร้อนมากๆ ใต้อาคารเรียนที่ผมทำงานเนี่ย ยุงโคตรเยอะเลยครับ ไม่ไหว โอเคครับ ยังไงก็ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันที่ดี บ๊ายบาย